สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม โอ้โอรถพลังน้ำครับ นั่นแนนจบุกับมหนุ่มได้ประกอบออกมาเป็นคันแล้วเรียบร้อย ทีนี้
ก็ใส่น้ำ
ขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวให้จบุสอนหน่อยนะครับจบุสอนหน่อยเร็ว สอนว่า จบุสอนว่า ทำอะไรมั่ง
ไว้ใส่วงกลม
ดูนี่ดูรูปแล้วทำไงมั่งขั้นตอนของมัน
ต้องใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ใส่เกลือ
นี่เกลือนี่เกลือนี่เกลือใส่เกลือ
แล้วก็คน
นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ปึ๊บคนเลย
คนแล้วแม่คนแล้ว
คน อ๋ออะไรนะ
คนแล้ว
อ๋อคนแล้วนะโอเคคนคนคน
นี่คนมั่ง
คนคนคน โอเคคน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 
มันหกนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็
มันหกแล้ว
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วก็บีบ
ดูดใช้ตัวนี้หลอดดูดขึ้นมา
ดูด
ดูดขึ้นมานี่
ดูแล้ว
นี่ดูดแล้วนะมีแล้วนะโอเค
แล้วก็ใส่ตรงไหน
เดี๋ยว ทีนี้ดูรูปก่อนดูรูปก่อนนี่รูปนี่รูปนี่รูป
นี่ใส่วงกลม
นี่เขาให้ถอดนี่ตื่นเป็น fuel cell
แล้วก็ใส่นี่
ใช่ใช่แล้วก็เอาไอ้แผงนี้ออกมานี่แผงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ให้เอา โลหะนะครับ ขั้วบวกออกชุบแล้วก็ให้จมูกบีบลงไปไอ้จมูกบีบลงไปครับ
โอ้โหใส่เยอะมากเนี่ยบินนะ บินนี่
ครับใส่ประมาณ5หยด1
บินนี่เหรอ
2 3 4 5 5หยดเลย1 2 3
ต้องใส่เยอะไหม
4ตัว5ตรงกลางดีๆสวยๆเลยตัว5ตรงกลางสวยๆเลย โอเค
ต้องใส่เยอะไหม
พอดีพอดีแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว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 เอามือจะจับทำไมล่ะคะ
แม่หนู อันนี้บีใส่นี่นะ บีแล้วนะ
บีบไปเถอะบีบไปเถอะ แล้วก็นี่เป็นขั้วโลหะ สังกะสี อันนี้แคโทดครับผม แล้วก็จะปิด
จะได้เลยอ้าวเฮ้ยพ่อ
ประกอบล้อสิล้อหลุดประกอบล้อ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 ล้อหลุดล้อหลุด นี่ครับ นี่จะเป็น fuel cell fuel cell พลังงานน้ำครับ
พ่อต้องใส่แน่นๆเหรอเนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็ใส่นี่ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
หนูอยากเล่น
เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็จะเป็นเซลล์นะครับนี่จะเป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบครับ อ้าวจุบุยัดเข้ามาเร็ว เร็ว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 รถเราจะขยับได้ไหมเนาะเตินเตินลุ้นไปพร้อมๆกันกับจูบุไปเลย อึ๊บ
ไม่เห็นมีเลย
อ้าว อ้าว <laughs> นิ่งเลยอะไรกัน
ตรงไหน
อะไรกัน
ฮะ
เซ็งเลย
ตรงไหนนะคะ
ล้อหลุดอ่ะ มาพ่อดูสิโอ้โหอะไรกัน เอาใหม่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 
โอเคนี่ก็หลุดอีก
หยอดเลยดีกว่า
โยใส่นี่ ต้องใส่นี่ โอ้
ใส่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทำไมต้องใส่ลงไปด้วย ต้องร้อยมันแห้งอักแหละ
ไม่ได้ล้อเล่นครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ยรถแรงด้วยครับไปแล้วจูบูโอ้
ได้ค่ะได้ไหม
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไอ โอเค
มันกดได้ไง
รถ fuel cell ครับรถที่ใช้พลังงานน้ำครับประสบความสำเร็จแล้วตบมือ เยี่ยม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  อะไรข้างนอกโอเคโอเคโอเค เฮ้ยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ไม่เอาไม่เอาเล่นตรงนี้ดีกว่าไม่เอาเล่นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่ โอ้โอ้เลยเอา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 วางเลยวางเลยเร็ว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  เอาเร็วเร็วเหอะโอ้โห โอ้ย เอาไว้ตรงนี้
อันนั้นหลุดแล้ว
ดูครับดูครับอันนี้เป็นรถขับหน้านะครับ
พ่อ ขับข้างหน้าไหม
ครับเป็นรถขับหน้าครับใช้งานได้ครับ ฝีมือสุดๆจุบุน้อยเยี่ยมมากครับครับขอบคุณครับ ครับยังไงยังไงนะครับก็เนี่ยครับ รถพลังงานน้ำนะครับตัวนี้ครับเตือนเตือนโอเค อ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย